สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ปออีกแล้วนะคะ เที่ยวบ้านน้องๆ EP ที่ 85 มาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูหลังแรกกันเลยนะคะ ว่าเป็นของใครนี่เลยของใครเอ่ยบ้านคุณมากๆ <laughs> เป็นของน้องอะไรเนี่ย บ้านหลังนี้ก็เป็นของน้องครีมนะคะนี่ จะบอกว่าบ้านหลังนี้ไม่มีคนเอามาสร้างเอามาตกแต่งนานมากแล้วทุกคน จริงๆพี่ปอชอบนะ ชอบโครงสร้างบ้านหลังนี้มันสวยดี เห็นไหมน่ารัก <laughs> น้องเขาเอามาตกแต่งนะจ๊ะทุกคน นี่ เห็นปะ มีห้อง อันนี้ห้องอะไร ห้องครัว ห้องครัวทำเป็นสัดส่วน จริงๆ อย่างที่บอกอะพี่ปอสร้างบ้านคือแบบทำห้องไม่เป็นไงทุกคน เข้าใจปะ เป็นคนที่ทำห้องไม่เป็นน่ะ ซอยห้องอะงงกับตัวเองมากทุกวันเนี้ย <laughs> นี่ก็มีตรงมีเตียงเอ้ยน่ารัก ทำน่ารักนะ สีชมพูหวานแหวว เก่ง ครั้งหน้าลองตีเป็นห้องให้พี่ปอดูหน่อยสิ <laughs> ว่ามันจะเป็นยังไง โอ๊ยโอ๊ยติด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  ใช่ นี่น่ารัก ใครอยากจะตกแต่งบ้านหลังนี้ก็ตกแต่งกันได้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยววันหลังพี่ปอจะไปหัดตด ตด <laughs> ไม่ได้หัดตดนะ หัดตกแต่งบ้าง น่ารักค่ะ น้องครีม ต่อไปเรามาดูหลังนี้เป็นบ้านกระจกที่พี่ปอไม่เคยตกแต่งเลย เพราะคิดว่ามันยากมาก อ่ะ หนูตั้งใจมากเลยค่ะ น้องเนทนะคะ คือจะบอกว่าบ้านหลังเนี้ย มันเป็นบ้านที่สวยมากนะ แต่ว่าตกแต่งยากอะ ในความคิดพี่ปอคือแบบ เฮ้ยท้ออะ ใครที่ตกแต่งได้นี่คือเก่งนะ เอาดีๆ คือมันโล่งแล้วเรามองไม่ออกไงว่า เฮ้ยจะตกแต่งอะไรดี จะทำเป็นห้องไหนดี แต่มีบางคนก็ทำสวยแบบ อย่างเงี้ยก็ทำแบบว่าเก่งนะ คือเอาจากตรงนี้ตรงนู้นมาวางก็คือแบบ เฮ้ยความคิดดีอ่ะ เพราะอะไร เพราะพี่ปอแต่งไม่เป็น <laughs> เนี่ยเห็นป่ะ ก็วางวาง ถ้ากั้นห้องหน่อยจะสวยมากเลยนะคะ นี่ลองหัดกั้นดู สไตล์พี่ปอเลย กั้นห้องไม่เป็น <laughs> นี่เห็นป่ะ ตรงนี้ก็ทำสวยนะ มีทรงมีสวน อุ้ยมีรถด้วย รวยเฟอร์ บ้านหลังเนี้ยมุมดีมาก มา เรามาดูหลังต่อไปกันดีกว่านะจ๊ะทุกคน ตอนแรกพี่ปอคิดว่ามันเป็นหอพักเว้ย แต่มันไม่ใช่หอพัก มันเป็นบ้านคน มา ของใครเอ่ย น้องนานาหรือเปล่า หนูชื่อนาน่าค่ะ อายุ 10 ขวบ FC จากราราราว พี่ปอไม่มีรอเรือ รอลิง โอเค FC จากลาว <laughs> โอเค มา โห เป็นบ้านที่ทรงแปลกมากอะทุกคน ทำไมมีห้องน้ำ2อัน นี่ คือถ้าคิดตามหลักความเป็นจริงนะ ถ้าไปพวกโรงแรมบางที่อ่ะเขาจะมีห้องมันทะลุกันทะลุกันได้เลยอ่ะ โอ้ใช่ เนี่ยจะเป็นแบบเนี้ยห้องมันทะลุกัน ยินดีต้อนรับค่ะพี่ปอรักนะคะ อะไรอะไรต่ออะไรต่อ ถ้าพี่ปอมาหนูจะดีใจมากๆเลยค่ะ มาแล้วนะคะ คือถามว่าพี่ปอไปหลังไหนก็คือสุ่มใครที่ได้นี่ก็คือดีใจด้วยจริงๆนะ เพราะว่าสุ่มมาจริงๆ อย่างที่บอกใครที่พี่ปอยังไม่ไปก็รอนิดนึงนะ คือสุ่มอะเนาะเหมือนกล่องสุ่มอะสุ่มไปที่ไหนก็ไม่รู้ <laughs> หลังนี้คือความคิดดีมากอะทุกคนทำบ้านแบบว่าบ้านพักให้มันเหมือนแบบยังไงอะมันน่ารักดีอะแปลกๆชอบไปเดี๋ยวเราไปดูหลังต่อไปกันเลยดีกว่านะ อันนี้คือแบบเฮ้ยน่ารักนะเหมือนกล่องนมเลยอะทุกคนเคยกินนมป่ะเนี่ยมันจะกล่องคล้ายๆแบบเนี้ยเอ้ยกล่องแบบนี้แหละไปน้องของขวัญใช่ไหมมาอุ้ยชื่อน่ารักมากเลยไปเห็นไหม ID อยู่ตรงนี้เข้าไปดูกันนะจ๊ะสำหรับใครที่จะไปบ้านของน้องของขวัญอุ้ยชื่อน่ารักมากเลยน่ารักสุดๆนี่บ้านติดกับตรงนี้เลยอะไรเนี่ยสวัสดีค่ะพี่ปอหนูตั้งใจสร้างบ้านหลังนี้มาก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  <laughs> น่าจะนะ คือเดินเร็วทำไมอ่ะเธอฉันอ่านไม่ทันเลยอ่ะโอ้บ้านหลังนี้คือแบบว่าทำได้น่ารักตรงนี้คือแบบเป็นห้องนอนได้เลยอ่ะแต่น้องทำไว้ข้างบนก็สวยอีกแบบหนึ่งนะเห็นปะทางขึ้นไปโอ้ยเก๋อ่ะนี่เป็นห้องแบบว่ากระจกกระจกหน่อยใสๆเอ้ยใครยังไม่เคยสร้างลองสร้างดูนะนี่ทำได้หลายสีนะลองเปลี่ยนสีก็น่ารักดีนะนี่เห็นปะเฮ้ยสวยอะชอบอะชอบโครงสร้างนะวันหลังอาจจะขอมาอยู่ตรงนี้บ้างละกัน <laughs> ใช่จะขอมาอยู่ตรงนี้บ้างละกันนี่น่ารักสวยนี่ข้างหน้าข้างหลังข้างๆโอ้โหสวยทุกมุมจ้าไปไปไปวันนี้คิวยาวมากอ่ะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะทุกคนอันนี้น้องส่งมา3 ID เลยพี่ปอก็เลยไปทั้ง3 ID เลยละกันใครอยากดู ID ก็เนี่ยมันประมาณนี้นะเข้าไปดูกันได้เลยนะจ๊ะของน้องภูมิอายุ13ปีนะจ๊ะโอ้ยอายุ13ปีขอบคุณนะคะนี่น้องส่งมารัวๆพี่ปอก็ทำรัวๆเลยค่ะจะบอกว่าน่ารักมากเอ้ยลุ้นนะเนี่ยอีก2อันจะเป็นอะไรอุ้ยสวยนี่ตระการตาโอ้โหให้มากินข้าวยังไงให้มาแบบเหมือนมาคุกอะไรอย่างเงี้ย <laughs> หยอกหยอกหยอกน่ารักน่ารักชอบอ่ะชอบประตูอ่ะอุ๊ยร้านดูดีมากทุกคน นี่เห็นป้ากินก๋วยเตี๋ยวเรือแบบมีความสุขอันนี้น้องประมาณว่าเป็นเรือไงเฮ้ยตอนแรกพี่ปอมองไม่ออกนะอ๋อเป็นเรือทุกคนสุดยอดอันนี้คือแบบ VIP มากไม่ก็คนติดโควิดให้มากินในนี้อะไรเงี้ย <laughs> คือแยกกันไปเลยอย่าไปอยู่ตรงอื่นนะเข้าใจปะแต่คนติดโควิดก็ไม่สมควรที่จะมานะจ๊ะอยู่บ้านเข้าใจปะ สำหรับ VIP เท่านั้นคนเขาเรียกว่าอะไรนะคน VIP นะอะจบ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 เลย <laughs> พูดไปเดี๋ยวงงเฮ้ยสวยอะชอบประตูนี้มากเลยอยากทำบ้านให้มันเป็นประตูวันหลังประตูแบบเนี้ยชอบชอบชอบวันหลังขอยืมทำละครสั้นหน่อยนะคะ ถ้าพี่ปอไม่ได้ใส่ชื่อแสดงว่าชื่อหายนะแต่ก็ขอยืมไว้ก่อนคือขอยืมทุกคนแต่ไม่ได้ไปสักคนโอ้โหอารมณ์เสีย <laughs> ไปบ้างบางคนไงบางคนก็ลืมมาหลังที่สองของน้องน้องบอกว่าเป็นบ้านเรือนไทยโอ้โห วิจิตรการตามากเลยค่ะบอกด้วยว่าอยู่ตรงไหนอยู่หลังท่าเรืออยู่หลังแก๊งยากุซ่าโอ้โหบอกพี่ปอมางี้ไปง่ายสบายมากมา อันนี้คืออะไรห้องน้ำห้องน้ำจ้าใหญ่โตมโหฬารทำเป็นห้องนอนได้อีกหนึ่งห้องเลยคือแบบรวยมากเลยอย่างเงี้ยไง <laughs> รวยสุดๆไปเลยโอ้ยอันนี้อะไร ครัวอยู่ข้างล่างครัวอยู่ข้างล่างไปดูข้างบนกันดีกว่าทึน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 แปลงแปลงอ๋ออย่างนี้มันจะเป็นห้องลูกสาวคนโต มีลูกสาวคนเล็กพ่อกับแม่นอนไหน พ่อกับแม่ไปทำนาก็อยู่ที่นาไม่ต้องมากลับบ้านอะไรอย่างงี้ <laughs> เฮ้ยถ้ามีลูกสาวสองคนอดเลยส่วนใหญ่ก็แบบมีสองห้องอ่ะสามห้องมันจะเกินไปไงเนาะใช่ไหม มานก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 มาแล้วทุกคน แต่ก็ฟังเสียงพี่ปอไปก่อนละกันนะ เอ้ยสวยชอบดูดิมีธรรมชาติด้วย เห็นปะไม่ธรรมดา สวยมากสวยมาก มาชิ้นสุดท้ายของน้องเขาแล้วนะคะมันเป็นตลาดจ้าทุกคนนี่ตลาด คือแบบว่าเป็นตลาดแบบว่ามีร้านกับข้าวด้วยนะ น้องภูมิใครอยากจะส่งรัวๆก็ส่งมาเลยนะ นี่ เป็นแบบว่ามีหลายโซนอุ้ยขายของเป็นรองเท้าขายของกินด้วยนะ น่ารักดีอันนี้อะไรอะ ไข่เป็ดไข่ไก่ ไก่ทอดไก่ต้มนู่นเป็นแลขนมเค้กขนมหวานโอ้ยมันก็ยากอยู่นะโอ้ยทำได้นี่คือว่างใช่ไหมใช่ไหมน้องภูมิหนูว่างใช่ไหมลูกเนี่ยโอ้โห ขนมไทยหรือเปล่า <laughs> อันนี้ขนมจีน อันนี้อะไร ไอเม็ดเม็ดนี่คือขนมอะไรเดี๋ยวดูก่อนดิ นี่ขนมอะไรบัวลอย โอ้โห ลูกเดียว อิ่มถึงพรุ่งนี้เลย อุ้ยมีซูชิด้วยตะกี้อะไรขนมจีบซาลาเปาหรือเปล่า โหยทำได้หลากหลายมากเลยอะทุกคน เก่งมาก อันนี้อะไรอะไรอะไรข้าวผัด อะไรเขียวๆอะมะละกอส้มตำหรือเปล่า อุ้ยร้านส้มตำ เออ เก่ง เฮ้ยสวยสวยสวยตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ไปหลังนี้ไม่ใช่ของน้องภูมิแล้วนะ <laughs> ของคนอื่นเปลี่ยนคนบ้าง เปลี่ยนคนบ้าง อ่ะ จะบอกว่าสวยมาก บ้าน1 2 3 4ชั้นนะทุกคน บ้าน4ชั้น โอ้ยเก๋ หนูชื่อนาค่ะ หนูชื่อหนูนาค่ะ <laughs> เขาชื่อหนูนาจะบอกหนูชื่อหนูนา โอ้ย อ่านงงเลย หนูชื่อหนูนาค่ะ เอาหนูนา หนูนาไปะหนูนา คือจะบอกว่าทำดีมาก ให้10เต็ม10ไปเลยค่ะทุกคน วันนี้มีแต่บ้านแบบว่าดีๆทั้งนั้นเลยนะ ก๊อกมี2สีทำไม คือนั่งถามตัวเองว่าทำไมต้องมี2สีอะ อ๋อ น้ำร้อนหน้าประมาณนั้น อุ๊ยพรมสวยอะลายสวยมากเลยอะทุกคน อันนั้นเครื่องล้างจานหรือเปล่า อุ๊ยเก๋อะ เฮ้ยสวยละมุนละไมมากเลย อันนี้อะไรออกข้างนอก อุ๊ยถ้าข้างนอกเป็นสวนนี่นะ โอ้โหสุดยอด สวยมากอะทุกคน ของน้องคงจะหมดแล้วแหละ ใช่ปะ ของน้องคงจะหมดแล้วแหละ คือไม่ได้ดูเลยว่าน้องสร้างไว้ทั้งหมดกี่ชิ้น พี่ปอคิดว่าน่าจะ300ชิ้นก็น่าจะแบบว่า แน่นๆจุกๆแล้วนะ300ทั้งหมดมันเต็มที่มัน319หรือเปล่า เต็มที่แล้วแหละ โห ตั้งหลายชั้นน่ะ โอ้ ดีอะเก่งอะทุกคน สวยมากเลยอะเป็นไอเดียที่ดี เดี๋ยวขอก๊อปปี้ก่อนนะ <laughs> พี่ปอ ทุกคนต้องการให้พี่ปอก๊อปปี้และให้พี่ปอลุกออกจากที่นอน ขึ้นมาทำงานได้แล้ว น้องขอมาหลายทีแล้ว นั่นน่ะดี ดูของน้องๆก็เพลินไง เพลินแล้วก็ฟิน แล้วก็ขี้เกียจ อุ๊ย จะไม่พูดคำนี้ ดูดิ สวยอะทุกคน คือตอนนี้พี่ปอไม่ต้องทำอะไรแล้วไง แค่ไปบ้านน้องๆก็ สุดติ่ง ใช่ มันสวยเกินจะพูด โอเค แล้วเจอกันใหม่ EP ที่ 86 นะคะ ไปแล้วจ้า สวยทุกหลังเลย